มาค่ะทุกคนมาทำสวนต่อจากเมื่อวานนี้ วันนี้ตอนกลางวันนะคือแดดแรงมากก็เลยไม่ได้มาทำก็เลยจะมาทำตอนเย็นเย็นก็คือตอนมืดเลยพวกกระสอบตรงนี้แว่นมองเห็นแล้วก็แบบรู้สึกหงุดหงิดตามากเดี๋ยวแว่นจะเอาออกก่อนจะไปไว้ที่ไหนค่อยว่ากันจะมาทำหนานผักต่อจากเมื่อวานนี้
ตอน ไอ้ เลย นี่
นี่พวกไม้สังพงสังไผ่นี่ก็พาดไว้ตรงนี้ก่อนละกันชอบทำสวนตอนเย็นมากนะคะ
ชอบ
เพราะว่ามันแต่ว่าตอนเช้าๆก็ชอบทำอยู่แต่ว่าตื่นสายตื่นมาก็ต้องทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ทำนั่นเหมือนสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีผัวนะตื่นมาก็ต้องมาทำสวน
เย็น ไง ไม่เหมือน
เพราะว่าตอนนั้นนะแม่ทำกับข้าวให้กิน แต่ว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องทำเองหมด แม่ก็มีมาช่วยบ้างบางครั้ง เพราะว่าแว่นกับพ่อกับแม่อยู่กันคนละบ้านก่อนนะก็คืออยากทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำกับข้าวนะอยากทำก็ทำไม่อยากทำแม่ก็ทำให้ว่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็คือความรับผิดชอบที่เราต้องทำทุกวันไม่ทำมันก็ไม่มีใครสามีเขาก็ทำช่วยอยู่
แต่ ไข่ กิน ได้เลย ทำ ทำ
แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนที่เราทำเองถึงงานบางอย่างงานบ้านงานเรือนงานครัวนะทุกคนมี
เอง สา
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ
เขาก็ช่วยเราทำตลอดแหละแต่ว่ามันไม่ได้ละเอียดเท่าเราทำนี้แว่นก็จะขุดนานไว้ก่อนนะแล้วก็จะมารดน้ำผัก
อัน
เพราะว่ากลัวฝนมันไม่ตกจะลดลดไว้ก่อนอ๋อแล้วก็บอกแม่มาช่วยยกกระสอบให้
แว่นก็
เพราะว่ามันหนักมากนี่ให้แม่มาช่วยยกยกคนเดียวไม่ไหวเนี่ยต้นมงต้นมันญี่ปุ่นก็ลื้อเลยโอ้สมกับที่น้องชายว่าจริงๆ
โอ้ย
เดี๋ยวก็ลื้อเข้าลื้อออกดินพวกนี้แว่นก็จะมาใส่ถังกอยปูนเอาเขาเรียกว่าถังผสมปูนนะคะ
เดี๋ยว
พอดีมันแตกแล้วก็เลยจะเอามาปลูกผักซะเลยนี่ตรงนี้จะมาปลูกผักหนามบอนหนามบอนนี้แว่นจะปลูกห่างจากต้นอื่นหน่อยเพราะว่ามันมีหนามเยอะเดี๋ยวจะบาดแข้งบาดขาเอาเวลาเดินจริง
นี่ ผักหนา เพราะ แต่ผ่าน
ๆ มันชอบพวกน้ำแฉะแบบทางน้ำไหลอ่ะมันชอบมากเลยนะจนเต็มกระบะเลยทุกคนอ่ะรดน้ำให้นางสักหน่อยก็ใส่แกลบลงไปสักหน่อยดูซิเต็มอัดแน่นเลยหนามบอนนี้ปลูกไว้ทำซุปผักไว้ลวกกินเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้นะว่างๆพรุ่งนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะมาเคลียร์เอากระสอบเอาอะไรออกมาอุ้มน้องเชอก่อนแต่แม่ยังทำงานไม่เสร็จหรอกนะลูกนี่ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วแหละอันนี้เขาแถมมาให้ดูสิทุกคนซื้ออะไรมาก็ไม่รู้จุกจุกซื้อมาตั้งนานแล้วแหละแล้วก็ซื้อมาเยอะด้วยอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะเป็นขุยมะพร้าวแว่นก็เลยจะมาเอาใส่เออเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นแก้วเล็กๆแก้วมะพร้าวอ่ะอ่ะเดี๋ยวแกะขุยมะพร้าวออกก่อนเขาทำยังไงก็ไม่รู้แต่แว่นจะมาเอาใส่ตรงนี้แล้วแว่นก็จะมาปลูกเม็ดพริกไม่มีที่ใส่นะก็เลยเอาอันนี้มาวางใส่อ่ะแล้วก็เอาไปนึ่งนาทีนี้เอาไม่ใช่นี่พริกสามสีจ้าลองปลูกไปงั้นแหละเห็นอะไรมีอะไรก็อยากปลูกไปหน้านี้มันน่าจะไม่เหมาะไหมทุกคนมันน่าจะชอบความหนาวไหมพริกเชื่อไหมวันนี้ทำสวนจนเกือบจะถึงสี่ทุ่มหิวมากขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ
ปลูก แล้ว ผัก และ อ่า อัน แล้วก็ จิก นี่ หมด นี้อ่ะ รู้สึก